แก้มบุ๋มค่ะออกมาโพสต์ถึงอดีตคนรักเก่าอย่างขุนชานนท์ด้วยนะคะ สั้นๆ แต่ว่าหลายๆคนก็สะดุ้งเลยค่ะ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้หลายๆคนจำได้ดีอย่างแน่นอน เพราะว่าไม่นานมานี้เองค่ะ โลกออนไลน์เขาแชร์เรื่องราวพฤติกรรมของดาราหนุ่มคนหนึ่งขับรถชนคนแล้วไม่รับผิดชอบ แถมไม่พอค่ะยังขู่ผู้เสียหาย ซึ่งภายหลังก็ทราบนะคะว่าคือดาราหนุ่มก็คือขุนชานนท์อายุ สามสิบเอ็ด ปี เป็นนายแบบแล้วก็พิธีกรชื่อดัง รวมถึงได้มีการต่อรองค่าเสียหายเหลือ สองหมื่น บาท จากวงเงินทั้งหมด สามหมื่น บาท แต่ว่าในเวลาต่อมาค่ะทางด้านผู้เสียหายเนาะเขาก็พยายามที่จะติดต่อไปยังขุนชานนท์แต่กลับถูกบ่ายเบี่ยง รวมถึงแสดงความไม่พอใจนะคะ จึงยังไม่ได้มีการเจรจาต่อรองกันแต่อย่างใดค่ะ ก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้เสียหายเนี่ยก็ได้มีการไปออกรายการโหนกระแส แล้วก็ได้มีการโทรต่อสายตรงนะคะ เหมือนว่าคุยกับขุนชานนท์เพื่อเจรจาเรื่องค่าเสียหายแล้วก็เงินเยียวยา จนดาราหนุ่มเนี่ยยินยอมที่จะจ่ายเงินเยียวยาให้ สองหมื่น บาท มีการโอนผ่านบัญชีของผู้จัดการส่วนตัวของขุนชานนท์เองนะคะ รวม สอง ครั้ง ครั้งแรกก็คือจำนวนเงิน สองหมื่น บาท ครั้งที่สองจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาท สรุปรวมได้ครบค่ะ ก็คือ สามหมื่น บาทนะคะ จนล่าสุดต้องบอกว่าทางด้านของคุณแก้มบุ๋ม เธอได้ออกมาโพสต์ระบุข้อความบอกว่า ยิ่งได้รู้ได้เห็น ยิ่งรู้สึกว่าการตัดสินใจวันนั้นในอดีต เป็นเรื่องที่ถูกต้องมากที่สุด คู่ครองควรเป็นคนที่สนับสนุน support อยู่ด้วยกันและพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น ไม่ใช่เป็นแต่ภาระและปัญหา ทุกวันนี้หนูมีความสุขมาก มีชีวิตที่ดี มีคนรักที่ดี มีเพื่อนที่ดี หยุดพาดพิงหนูเถอะนะคะ หลุดพ้นมาไกลมากแล้ว เพราะถ้าหนูทนไม่ไหวและพูดออกมาบ้าง คิดว่าสังคมจะเชื่อใคร เพราะคนแบบหนูไม่เคยโกหก คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าเธอเองเนี่ยก็ออกมาโพสต์นะคะ แล้วออกมาพูดเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวอะที่มันเกิดขึ้นอะโชคดีที่เธอหลุดออกมาได้ แล้วก็ขอร้องเถอะว่าอย่าพาดพิงถึงเธออีกนะคะ เพราะว่าเธอบอกว่าเธอออกมาไกลมากแล้วอย่างเงี้ยค่ะ และนี่ก็คือข่าวไว Thainews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม